คนอื่นเขาไม่เก็บพอครบจังวะ
พร้อมนะครับ พร้อมทุกคนนะครับ ครับผม เดี๋ยวนะตัวนะครับ พร้อมครับ3 2
สวัสดีครับผมเสือแบล็คทอพราน49ครับ
เสือแบล็คครับอัปเดตสภาพร่างกายตอนนี้ให้ฟังหน่อยครับซ้อมมากี่เดือนร่างกายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็หลังจากหายไปหลายเดือนก็ผมก็ซ้อมตลอดครับตอนนี้ร่างกายก็อยู่ที่ 80% ได้ครับ
กี่เดือนครับไฟนี้ที่เน้นแบบเร่งๆจริงๆ
ก็เกือบเข้า2 เดือนแล้วครับ ก็ผมมาซ้อมมาตลอดแต่ว่า เพิ่ง รู้ว่าตัวเองมีรายการก็น่าเดือนเต็มครับ
เราเตรียมตัวนานกว่าทุกไฟไหมครับไฟนี้หรือว่าเราเน้นอะไรเป็นพิเศษบ้าง
เตรียมตัวนานกว่าทุกไฟไหมก็ ปกติครับเตรียมตัวเหมือนเดิมทุกไฟครับแต่ว่า สิ่งที่ผมเตรียมเป็นพิเศษก็ความไวแล้วก็ความแม่นยำครับ
ครับไฟนี้เป็นไฟที่2ได้ข่าวว่าเป็นไฟที่2ของการชกกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นยังไงครับกติกานี้
ก็กติกาคิกบ็อกซิ่ง ผมก็เคยชกแล้วครั้งหนึ่งเคยไปชกที่จีนครับอันนี้จะเป็นครั้งที่2ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับที่จะได้ชกคิกบ็อกซิ่งก็อยากชกให้ ทุกคนเห็นว่า ผมก็ชกคิกบ็อกซิ่งเป็นนะครับ
มันเป็นครั้งแรกเลยในรายการ ONE ซึ่งที่ผ่านมาเราต่อยนวมเล็กมาตลอดไฟนี้ก็ใหญ่ขึ้นมากังวลไหมครับกับการชกนวมที่มันใหญ่ขึ้นมาจากเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ครับไม่กังวลครับจะนวมอะไรผมก็ต่อยได้ครับ
แล้วเรื่องสเต็ปขาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันยากไหมฮะ
ก็ ไม่ยากครับไม่ยากครับเพราะว่าผม เป็นนักมวยเป็นนักสู้แล้วก็ ให้ต่อยกติกาไหนผมก็ พร้อมเปลี่ยนตัวเองเพื่อกติกานั้นครับ
ผลงานช่วงหลังๆของเสือแบล็คถือว่าแพ้มาหลายไฟต์มันทำให้เรากดดันไหมไฟต์นี้ที่ว่าต้องเกิดให้ได้อะไรประมาณเนี้ย
3 ไฟต์หลังที่ผมแพ้ถามว่าผมกดดันไหมตอนนี้ผมไม่กดดันครับเพราะว่า ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วชีวิตคนล้มได้ครับแต่ก็ต้องพยายามลุกให้ได้ครับตอนนี้ผมก็พยายามจะลุกขึ้นมา
ครับผม
ยืนอยู่จุดเดิมให้ได้ครับ
ได้ข่าวว่าพี่ภาคภูมิที่ M16 ปกสมาเทรนหมัดให้เป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็พี่ M16 เขาก็มาติวเรื่องสเต็ปความไวแล้วก็ความแม่นยำของอาวุธแล้วก็ เขาเห็นช่วงหลังๆฟอร์มผมไม่ดีครับเขาก็เลยแบบสงสาร อยากเข้ามาช่วยน้องให้น้อง
ครับ
ขึ้นมาให้ได้ครับ
เป็นไงบ้างได้วิชาอะไร จากพี่ภาคภูมิพี่ M16 บ้างครับนอกจากหมัดเขาสอนอะไรบ้าง
ก็ สอน หลักๆก็คือสอนสเต็ปเพราะว่าต่อคิกบ็อกซิ่งมันสเต็ปขาค่อนข้างจะต้องไวครับแล้วก็ หมัดที่ต้องแม่นยำเข้าเป้า
ครับ
ครับ
ไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกที่ลดลงมาต่อย140ใช่ไหมครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราต่อย145เป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ไฟนี้ที่ลดลงมาต่อย140ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลครับเพราะว่า เวท140นี่ก็น่าจะ เหมาะกับผมที่สุดละ140ครับ
5 ปอนด์ที่ลดลงมาไม่น่ามีปัญหา
ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่า145นี่ค่อนข้างจะใหญ่ไปนิดนึงครับ
ครับ พูดถึงเรื่องคู่ชกหน่อยครับเจอกับแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินเป็นยังไงบ้างครับ
ก็น้องแสงอาทิตย์ลูกชายกองนี้ก็ แข็งแรงแข็งแกร่งครับตาม สภาพร่างกายน้องเขาเลยครับก็คือแบบ หมัดหนักเตะหนักหนักทุกลูกครับ
ไฟต์ที่แล้วที่เขาชกกับนักมวยเมียนมา ได้เห็นไหมครับเขามีอะไรที่ถือว่าเป็นอาวุธที่เด็ดๆของเขา
ก็วันนั้นผมก็ได้ไปดูที่สนามด้วยนะครับวันที่น้องแสงอาทิตย์ชก ก็ถามว่าน้องเขาชกดีกว่า ไหมก็คือดีมากครับหลังเพราะว่าน้องเขาไม่ได้ชกมวยไทย
นาน
มวยคิก Boxing เนี่ยคือนานมาก แล้วก็ในรอบ2 ปีที่น้องได้ขึ้นเวทีแล้วก็ ทั้งสเต็ปขาสเต็ปหมัดคือแบบเหมือนมวยไม่ได้หยุดไปนานเป็นปีครับคือสเต็ปคล่องแคล่วมากครับ
ครับ รู้สึกว่าเขาจะมีความเร็ว
ใช่ครับ
คิดว่าเขากับเราใครเร็วกว่า
ก็ความเร็วนี่น่าจะพอๆกันครับแต่ความหนักเขาน่าจะหนักกว่า
เขาหนักกว่าเราเหรอ
ก็น่าจะหนักกว่าครับ
ถามไหม
ใช่ไหมครับก็ แหมในช่วงเวลาที่ผ่านๆมาเนาะเราก็โดนในเรื่องของกระแสทางโซเชียลพอสมควรแต่ในเรื่องของสภาพจิตใจเรา
ครับ
ปรับในเรื่องของหัวจิตหัวใจยังไงบ้างในช่วงมาที่โดนกระแสทางแฟนมวยที่มีการพูดถึงความการชกของเราบ้าง
ก็ ก่อนหน้านี้ผมก็โดนกระแสโซเชียลโจมตีค่อนข้างจะ เยอะครับ แต่ถ้าถามว่าจริงๆแล้วกำลังใจเยอะไหมกำลังใจที่ส่งมาเยอะกว่าแต่เป็นเพราะประสบการณ์เราที่ไม่เคยโดนกระแสโซเชียลโจมตีก็เลยไปโฟกัสกับ จุดๆนั้นจนลืม 8% ที่ ให้กำลังใจเรามาครับ จริงๆผมก็อยากขอโทษ FC แฟนมวยของผมนะครับที่ว่า ผมไปโฟกัสกับนอก เกตขอบของผมครับ
กำลังใจเยอะกว่าแน่นอนอยู่แล้ว
เยอะกว่าครับก็ 10% ก็กำลังใจ8ครับโจมตี2แต่ว่าเรา ประสบการณ์น้อยก็เลยไปโฟกัสกับตรงนั้น จนแบบ เลยเถิดตอนนี้ก็ได้นักจิตวิทยามาพูดมาแนะนำก็กลับมาแล้วครับ
แล้วมันก็มีบางคนก็พูดถึงฟอร์มของเรานะพอเราต่อยในรายการวันลุมพินีเนี่ยเหมือนก็แบบค่อนข้างที่จะเอาง่ายว่ามั่นใจในการชกคือบู๊ดุดัน
ครับ
แต่พอเราได้สัญญาวันใหญ่มันอะไรเป็นจุดที่ทำให้เสือแบล็ครู้สึกว่าแบบการต่อยอาวุธแล้วมันดูเหมือนกับจะเกร็งๆหรือว่ากังวลอะไรยังไงบ้างอะน้อง มันต่างกันไหมฮะระหว่างวัน
ก็
ลุมพินีกับวันใหญ่
มันเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตนักมวยครับชีวิตนักมวยก็มีขึ้นมีลง ตอนนั้นผมขึ้นทุกคนชม วันนี้ผมแพ้ผมล้ม คนให้กำลังใจก็มีคนซ้ำเติมก็มี ผมล้มได้ผมก็จะลุกขึ้นมาให้ได้ด้วยตัวเองครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็เรื่องของสภาพจิตใจจิตวิทยาอะไรต่างๆก็ดีขึ้นเยอะแล้วกำลังใจก็มี
ดีขึ้นเยอะครับ ดีขึ้นเยอะครับ
ล้นขึ้นฉะนั้นไฟท์ที่จะถึงนี้ก็น่าจะเห็นฟอร์มการชกที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจเหมือนเดิมของเสือแบล็คเวอร์ชั่นที่ ต่อยได้แบบถูกใจแฟนมวยเหมือนเดิมเนาะ
ก็จะโชว์การชกคิก Boxing ให้ ทุกคนว้าวให้ได้ครับ
พูดถึงการเตรียมตัวการซ้อมเห็นตอนนี้มีการมาเปิดค่ายเป็นของตัวเองเรียบร้อยนะฮะเตรียมตัวที่นี่มาต่อเนื่องเลยเพราะว่าในช่วงที่ผ่านๆมาก็เห็นเสือแบล็คไป ขอความรู้การติวที่ค่ายของซุปเปอร์บอลบ้างซุปเปอร์เล็กบ้างตอนนี้คือปักหลักซ้อมที่นี่เลย
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็ปักหลักซ้อมที่นี่เลยครับเพราะว่า มีสถานที่พร้อมครบทุกอย่างแล้ว ก็เลยแบบอยู่ในที่ค่ายตัวเองครับ แล้วก็ ใช้เงิน ซื้อประสบการณ์เข้ามาบ้างครับ เพราะว่าผมออกไปหาประสบการณ์ เยอะแล้ว
ถามเรื่องของการฟิตซ้อมนิดนึงเสือแบล็คพอเราซ้อมมวยไทยมาค่อนข้างพอสมควรเนาะคราวนี้มันมาเปลี่ยนกติกาเป็นการต่อยคิก Boxing การเตรียมตัวการซ้อมการฟิตซ้อมมันต่างจากการซ้อมมวยไทยไหม
ก็มันต่างไหมก็ต่างแต่ก็ต่างไม่มากครับเพราะว่า มันใช้ หมัด เท้าเข่าได้เหมือนกันแค่ไม่มีปล้ำตีแล้วก็ ไม่มีศอกแค่นั้นเองครับแล้วก็เราแค่ตัด2อย่างออกแล้วก็มาเพิ่มความไวให้กับตัวเองครับ
เรื่องเวลาการต่อยมันมีวัน Fight Night ตอนเช้าแล้วถ้าวันลุมพินีก็ต่อยตอนกลางคืนอันนี้เวลาการต่อยเช้าเย็นมันมีผลกับฟอร์มของเราด้วยไหมครับ
ก็ตอนนี้ไม่มีผลครับเพราะว่าผมก็ เป็นนักกีฬาวันนะครับผมก็ได้ต่อยทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน ก็ ชินแล้วครับชินแล้ว
เรียกว่าปรับสภาพร่างกายได้
ใช่ครับ
6 เดือนประมาณครึ่งปีเนาะที่เสือแบล็คหยุดไปร่างกายก็เชื่อว่าน่าจะอยู่ในช่วงที่ยังดีเหมือนเดิมเพราะดูจากรูปร่างก็ค่อนข้างจะร่างกายดีเหมือนเดิมอันนี้มันก็น่าจะไม่มีผลเนาะในเรื่องของการที่เราหยุดไป6
ครับ
เดือนกับร่างกายเองนะ
ก็ ไม่มีผลครับไม่มีผลครับเพราะว่าผม ต่อให้หยุดนานแค่ไหนผมก็ยังอยู่ในค่ายมวยผมก็ยังซ้อมมวยยังเล่นเชิงยังอยู่กับมวยครับก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้หยุดไปนานนะครับ แค่เรายังไม่มีรายการแค่นั้นเองแต่เราก็ยังซ้อมยัง ปกติทุกอย่าง ในการซ้อมมวยครับ
ขออนุญาตถามเจาะเพิ่มนิดนึงในส่วนตัวของเสือแบล็คเองนะเกมที่ต่อยกับน้องแสงอาทิตย์เนี่ยลึกๆแล้วเสือแบล็คคิดว่าเกมคู่นี้น่าจะออกมาถึงขั้นที่อาจจะมีแบบไม่ครบยกเกิดขึ้นไหมในมุมมองของเราเอง
เกม วันนั้นผมไม่รู้ครับว่ามันจะออกมายังไง ผมอยากให้ พี่ๆไปดูวันชกดีกว่าครับว่ามันจะออกมาแบบไหน ครับ
อ่ะสุดท้ายละอยากให้เสือแบล็คยืนยันกับแฟนมวยหน่อยครับวันที่ 27 นี้จะเห็นเสือแบล็คใน รูปแบบใหม่เวอร์ชั่นใหม่ที่ กลับมาฟอร์มคืนฟอร์มเหมือนเดิม
ครับก็วันที่ 27 นี้ฝาก พี่น้องแฟนมวยช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้เสือแบล็คนะครับเสือแบล็คก็จะตั้งใจโชว์ฟอร์ม ในกติกาคิก Boxing ออกมาให้ ดีถูกใจ ให้ได้ครับ
ครับ
โอเค
ครับผม
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเสือแบล็คครับ